สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉาย จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ กับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ด้วยความคลาสสิกของสถาปัตยกรรมเก่าร่วม 200 ปี และอาคารต่างๆ ในย่านเมืองเก่าสงขลาและเมื่อมีงานศิลปะร่วมสมัย street art เกิดขึ้น ซึ่งเป็นภาพวาดบนกำแพง ช่วยเพิ่มสีสันและดึงดูดใจให้กับนักท่องเที่ยว วันนี้นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา จึงได้ลงพื้นที่เพื่อค้นหาความหมายของ street art ในถนนนางงาม ว่ามีที่มาอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
ฉันเป็นนักศึกษาต่างถิ่น ได้เข้ามาศึกษาในจังหวัดสงขลา ซึ่งที่นี่ไม่ได้เป็นบ้านเกิดของฉันหรอกค่ะ ฉันอยู่ที่นี่ได้2 ปีแล้ว กิจกรรมยามว่างของฉันก็คือการเล่น Facebook แต่มีอยู่วันหนึ่ง การเล่น Facebook ของฉันไม่ได้เป็นเหมือนในทุกวันที่ผ่านมา แต่มันมีบางอย่างที่ทำให้ฉันสนใจมันเป็นพิเศษ สิ่งนั้นคือรูปภาพที่ได้อัพลง Facebook สิ่งที่ทำให้ฉันสะดุดตา ไม่ใช่บุคคลในรูปภาพหรอกค่ะ แต่เป็นภาพวาดบนฝาผนังของอาคารเก่าๆ ในย่านเมืองเก่าสงขลา เป็นภาพของลุงผู้ชายคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้ ใบหน้ายิ้มแย้ม เมื่อได้เห็น ความแปลกใจก็บังเกิดขึ้นในความคิดของฉันทันทีค่ะ ทำไมทุกครั้งที่ฉันได้เดินทางผ่านเส้นทางนี้ ฉันถึงไม่เคยได้เห็นภาพวาดนี้เลย ภาพวาดนี้มาจากไหน แล้วเขาวาดไปเพื่ออะไร และในวันนี้ ฉันได้ออกเดินทางมาหาคำตอบที่ยังค้างคาอยู่ในความคิดของดิฉัน ที่ถนนย่านเมืองเก่าสงขลาค่ะ ในการค้นหาคำตอบครั้งนี้ ฉันได้เข้าไปยังภาคีคนรักเมืองสงขลา เพราะฉันคิดว่าที่นี่คงจะสามารถไขข้อข้องใจในเรื่องภาพวาดบนฝาผนังให้กับฉันได้
คำว่า street art นี่ก็หมายถึงว่าถ้าพูดให้ตรงตัวเลยก็คือศิลปะข้างถนนหรือถนนที่มีศิลปะให้ดูนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของเมืองท่องเที่ยวสงขลาเป็นเมืองที่เล็กกระชับกระทัดรัดนะครับมันควรที่จะมีศิลปะอยู่สองข้างทางให้คนได้เดินชมเวลาเดินในเมืองเก่าอะไรบ้างนะครับก็เริ่มต้นโดยภาพแรกก็คือที่ร้านน้ำชาภูเจ้านะครับถ้าได้ไปที่ร้านน้ำชาภูเจ้าจะเห็นว่ามันเป็น street art ที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตคนที่ร้านน้ำชานั้นเมื่ออดีต
เมื่อทราบว่าภาพที่ฉันเห็นในเฟซบุ๊กนั้น คือภาพร้านน้ำชาฟูเจา ฉันจึงค้นหาที่ตั้งของ StreetArt ภาพนี้ เมื่อไปถึง ภาพแรกที่ฉันเห็น คือภาพผู้คนกำลังยืนถ่ายรูปกับภาพวาดบนฝาผนัง
รู้สึกยังไงบ้างคะกับภาพอย่างนี้
ก็ดีนะถือว่ามันเป็นศิลปะแล้วก็เราได้อนุรักษ์เป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะคะ
จากคำบอกเล่าของท่านผู้อำนวยการภาคีคนรักเมืองสงขลา จากความคิดเห็นของนักท่องเที่ยว และจากสิ่งที่ดิฉันได้เห็นในวันนี้ ได้ช่วยคลายความข้องใจของฉันจนหมดสิ้นเลยล่ะค่ะ และยังทำให้ฉันคาดไม่ถึงเลยว่า แค่ภาพหนึ่งภาพที่สะท้อนถึงเรื่องราววิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวสงขลานั้น จะสามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลกันเข้ามาชมกันมากมายถึงเพียงนี้
คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัว มาได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ